หัวหน้าครับ
เฮ้ย
หัวหน้าจ่ายเงินเดือนผมหน่อยได้ไหมครับ ผมมีครอบครัวที่ต้องดูแลนะครับหัวหน้า
ไม่มี ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามพูดเรื่องนี้ที่ออฟฟิศ
เกิดอะไรขึ้น
เออ คืออย่างนี้นะครับคนงานคนนี้เนี่ยเขามาขอเบิกเงินล่วงหน้านะฮะ
ฉันไม่ได้ถามคุณ มันเกิดอะไรขึ้นคะ ช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อย
คือ
คุณตั๊ด เดี๋ยวคุณไปรอฉันที่โต๊ะทำงานก่อน
ครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
มีอะไร
เงินเดือนผมเหรอครับ
เอ้า ลาไปตั้ง2 อาทิตย์นี่ ยังจะเอาอยู่อีกเหรอเงินเดือนเนี่ย รู้ไหมว่าโดนหักไปเท่าไหร่
แต่ วันนั้นหัวหน้าก็เซ็นอนุมัติลาให้ผมแล้วเนี่ยครับ
ใช่ ฉันเซ็น แต่ฉันไม่ได้บอกนะ ว่าฉันจะหักเงินเดือนด้วย
แต่หัวหน้าครับ โดนหักไม่เหลือสักบาทเลยเหรอครับ
ใช่ มีปัญหาอะไรปะ ไป กลับไปทำงานได้แล้ว
คือแม่ผมป่วยครับแต่ไม่มีคนเฝ้า ผมก็เลยขอหัวหน้าลาไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล2 อาทิตย์ครับ ตอนนั้นหัวหน้าเขาก็บอกว่าลาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมาสิ้นเดือนเขากลับหักเงินเดือนผมไม่เหลือเงินเลยสักบาท ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับบอส แถมตอนนี้ลูกผมกำลังจะเปิดเทอมผมต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกอีก บอสช่วยผมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวฉันจัดการให้ คุณหวาน เดี๋ยวคุณช่วยไปเรียกหัวหน้าตันมาให้ฉันหน่อย
บอสเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ทำไมคุณไม่จ่ายเงินเดือนพนักงาน
ผมก็จ่ายไปแล้วนะครับ หรือว่า บอสจะเชื่อไอ้พนักงานคนนี้เหรอครับ
คุณหวานคะ ฉันขอภาพกล้องวงจรปิดหน่อย
บอสครับ บอสไม่เชื่อใจผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันไม่เชื่อใจคุณ
บอสช่วยฟังผมก่อนนะครับ
คุณยังจะแถอีกเหรอ คุณรู้ไหม กว่าเขาจะหาเงินมาได้ เขาต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย เขายอมเหนื่อย เพื่อที่จะเอาเงินไปให้ครอบครัว นี่คุณเป็นหัวหน้าภาษาอะไรเนี่ย โกงได้แม้กระทั่งลูกน้องตัวเอง ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะใช้วิธีไหน แต่วันนี้คุณต้องหาเงินมาคืนเขาให้ได้ ครบทุกบาททุกสตางค์ ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการให้เอง
ขอบคุณครับบอส
นี่ครับเงินเดือนพนักงาน
นี่ค่ะ นี่เป็นเงิน20,000ฉันให้คุณ
เงินเยอะขนาดนี้ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
เราไว้เถอะค่ะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากฉัน ที่ฉันดูแลลูกน้องไม่ดี
ขอบคุณมากๆครับบอส
ถ้าคุณมีปัญหาอะไรอีกเนี่ย บอกฉันได้เลยนะ
ครับบอส ขอบคุณนะครับ
บอสครับ ผมผิดไปแล้วครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
อย่าไล่ออกงั้นเหรอ คุณตัด คุณจำไว้นะ เป็นหัวหน้าคน อย่าคิดเอาเปรียบลูกน้อง หัวหน้าที่ดี ควรทำให้ลูกน้องรัก ไม่ใช่ทำให้ลูกน้องเกลียด
นี่ก็แปลว่า บอสจะไม่ไล่ผมออกใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่เหลือ บริษัทของฉัน ไม่ต้องการหัวหน้านิสัยแย่ๆแบบคุณ เชิญคุณออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้ เชิญค่ะ